มงคลสามสิบแปดบทที่ยี่สิบสำรวมจากการดื่มน้ำเมา การสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหมายถึงการควบคุมตนเองหรือการหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยอาจมีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาสุขภาพ ป้องกันปัญหาที่เกิดจากการดื่มสุรา หรือเพื่อปฏิบัติตามหลักศาสนาและวัฒนธรรม วิธีการสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหนึ่ง ตั้งเป้าหมาย กำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน เช่นลดปริมาณการดื่มหรือเลิกดื่มโดยสิ้นเชิง สอง หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น อยู่ห่างจากสถานการณ์หรือสถานที่ที่อาจทำให้อยากดื่ม สาม หาทางเลือก เลือกเครื่องดื่มที่ไม่แอลกอฮอล์แทน เช่นน้ำผลไม้หรือชาซี ขอความช่วยเหลือ พูดคุยกับเพื่อนครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อรับคำแนะนำและกำลังใจ ห้า ฝึกสติ ใช้เทคนิคเช่นการทำสมาธิเพื่อควบคุมความอยากหก ติดตามความคืบหน้า บันทึกและประเมินผลเพื่อดูพัฒนาการ ประโยชน์สุขภาพที่ดีขึ้น การเงินมั่นคงขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง การปฏิบัติตามหลักศาสนาและวัฒนธรรม การสำรวมจากการดื่มน้ำเมาเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้มักคุ้มค่า โทษของการไม่สำรวมจากการดื่มน้ำเมา การไม่สำรวมจากการดื่มน้ำเมาหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจนำไปสู่ผลเสียหลายด้าน ทั้งต่อตนเองและสังคมดังนี้ หนึ่ง ผลกระทบต่อสุขภาพสุขภาพร่างกาย การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอาจทำให้เกิดโรคตับแข็ง โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอสุขภาพจิต อาจทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล หรือปัญหาด้านการควบคุมอารมณ์การเสพติด การดื่มอย่างไม่ควบคุมอาจนำไปสู่การติดแอลกอฮอล์ สอง ผลกระทบต่อสังคมความสัมพันธ์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในครอบครัวหรือกับเพื่อนอาชญากรรม การดื่มมากเกินไปอาจนำไปสู่พฤติกรรมก้าวร้าว การทะเลาะวิวาท หรือการขับรถขณะมึนเมาภาพลักษณ์ อาจส่งผลต่อชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือในสังคม สาม ผลกระทบทางกฎหมายการขับรถขณะมึนเมา อาจถูกปรับ จำกัดสิทธิ์ขับรถ หรือถูกดำเนินคดีทางกฎหมายพฤติกรรมผิดกฎหมาย เช่นการก่อเหตุรุนแรงหรือการทำลายทรัพย์สิน สี่ ผลกระทบทางเศรษฐกิจค่าใช้จ่าย การซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการรักษาพยาบาลจากผลกระทบขององค์การดื่มการงาน อาจส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานหรือการขาดงาน ห้า ผลกระทบต่อจิตวิญญาณการขาดสติ การดื่มมากเกินไปอาจทำให้ขาดสติสัมปชัญญะและไม่สามารถควบคุมตนเองได้ความรับผิดชอบ อาจละเลยหน้าที่หรือความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น สรุปการไม่สำรวมจากการดื่มน้ำเมาอาจส่งผลเสียทั้งต่อสุขภาพ สังคม กฎหมาย และเศรษฐกิจดังนั้นการดื่มอย่างมีสติและควบคุมปริมาณจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันผลกระทบเหล่านี้ ประโยชน์ขององค์การสำรวมในการดื่มน้ำเมา การสำรวมในการดื่มน้ำเมาหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีประโยชน์หลายประการ ทั้งต่อสุขภาพร่างกายจิตใจและสังคมดังนี้ หนึ่ง สุขภาพร่างกายลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่พอเหมาะหรือไม่ดื่มเลยช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคตับแข็ง โรคหัวใจความดันโลหิตสูง และโรคมะเร็งบางชนิดระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอาจทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง การสำรวมช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและป้องกันการติดเชื้อได้ดีขึ้นสุขภาพสมอง แอลกอฮอล์ส่งผลต่อสมองทั้งในระยะสั้นและระยะยาว การควบคุมการดื่มช่วยป้องกันปัญหาด้านความจำและความเสื่อมของสมอง สอง สุขภาพจิตใจอารมณ์ที่มั่นคง การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอาจทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า วิตกกังวลหรืออารมณ์แปรปรวนการสำรวมช่วยให้จิตใจสงบและมีสติมากขึ้นลดความเสี่ยงขององค์การติดแอลกอฮอล์ การควบคุมการดื่มช่วยป้องกันการติดแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรง สาม ชีวิตสังคมความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปอาจนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม การทะเลาะวิวาทหรือปัญหาครอบครัวการสำรวมช่วยรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างภาพลักษณ์ที่ดี การควบคุมการดื่มทำให้คุณดูเป็นคนมีวินัยและน่าเชื่อถือในสายตาของผู้อื่น สี่ ความปลอดภัยลดอุบัติเหตุ การดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับรถหรือทำงานเสี่ยงอันตรายอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ การสำรวมช่วยป้องกันอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นการตัดสินใจที่ดีขึ้น การไม่ดื่มหรือดื่มในปริมาณที่เหมาะสมช่วยให้มีสติและตัดสินใจได้ดีขึ้น ห้า เศรษฐกิจประหยัดค่าใช้จ่าย การดื่มแอลกอฮอล์น้อยลงช่วยลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน การไม่ดื่มหรือดื่มในปริมาณที่เหมาะสมช่วยให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หก จิตวิญญาณการมีสติและสมาธิ การสำรวมในการดื่มช่วยให้มีสติมากขึ้น และอาจส่งผลดีต่อการปฏิบัติธรรมหรือการพัฒนาจิตวิญญาณ โดยสรุปการสำรวมในการดื่มน้ำเมาไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม และป้องกันปัญหาอื่นๆที่อาจตามมาได้อีกด้วย ความหมายขององค์การไม่สำรวมในการดื่มน้ำเมาในทางพุทธศาสนา ในทางพุทธศาสนาการไม่สำรวมในการดื่มน้ำเมาหมายถึงการขาดสติและความยับยั้งชั่งใจในการบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดอื่นๆที่ทำให้เกิดความมึนเมาซึ่งขัดกับหลักศีลห้าโดยเฉพาะศีลข้อที่ห้าที่ห้ามการดื่มน้ำเมาเพราะนำไปสู่การทำความชั่วและความประพฤติที่ไม่เหมาะสม การดื่มน้ำเมาส่งผลให้สติสัมปชัญญะลดลง อาจนำไปสู่การกระทำผิดศีลอื่นๆ เช่นการพูดเท็จ การฆ่าสัตว์ การลักขโมย และการประพฤติผิดในกามอีกทั้งยังสร้างความเสียหายต่อตนเองและผู้อื่นทั้งทางร่างกายและจิตใจ ดังนั้นการสำรวมในการดื่มน้ำเมาจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อรักษาศีลธรรมและพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์ตามหลักพุทธศาสนา